ถัดมานะจ๊ะเรามาดูกันต่อในข้อที่สามเนอะเขาบอกว่าประพจน์ห้าบวกแปดเท่ากับสี่สิบต้องเชื่อมกับประพจน์แปดมากกว่าห้าด้วยตัวเชื่อมใดจึงมีค่าความจริงเป็นจริงโดยจะเอาประพจน์ใดขึ้นก่อนก็ได้อ่ะอันนี้เรามาดูซิมันมีสองประพจน์ใช่ไหมประพจน์แรกคือห้าบวกแปดเท่ากับสี่สิบอีกประพจน์หนึ่งก็คือแปดมากกว่าห้าอ่ะเราไปดูอันด้านซ้ายก่อนด้านซ้ายประพจน์ด้านซ้ายห้าบวกแปดเท่ากับสี่สิบจริงไหมห้าบวกแปดเท่ากับสี่สิบประพจน์ด้านซ้ายมันเป็นอะไรมันมีค่าความจริงเป็นเป็นเท็จถูกปะส่วนแปดมากกว่าห้าจริงปะแปดมากกว่าห้าประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นอะไรแปดมากกว่าห้าประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริงทีนี้เราจะใส่ค่าความจริงเป็นอะไรล่ะที่จะทำให้ทั้งก้อนเนี้ยเชื่อมกันแล้วมีค่าความจริงเป็นจริงมันจะต้องเชื่อมประพจน์ด้วยด้วยอะไรที่จะทำให้ค่าความจริงเป็นจริงอะถ้าพี่เชื่อมด้วยและอะสมมติถ้าพี่เชื่อมด้วยและเท็จและจริงได้เท็จอย่างนี้และเนี่ยไม่น่าใช่แหละตัดออกไปเลยถูกปะเท็จและไม่น่าใช่หรือหรือได้ไหมเท็จหรือจริงก็ได้จริงแล้วถ้าสับตำแหน่งกันจริงสมมติสับสับประพจน์กันเนาะจริงหรือเท็จสับกันก็ยังได้จริงอยู่ดีดังนั้นในข้อนี้ควรจะเชื่อมด้วยคำว่าหรือต้องตอบข้อสองโอเคปะต้องตอบข้อสองข้อสามไม่ได้เพราะอะไรข้อสามพี่ยกตัวอย่างข้อสามข้อสามมันคือถ้าแล้วถูกไหมถ้ามันเป็นเท็จถ้าแล้วจริงมันได้จริงแต่ถ้าเกิดสับตำแหน่งกันจริงถ้าแล้วเท็จมันจะได้เท็จดังนั้นถ้าแล้วเนี่ยสับที่มันจะมันจะผิดโอเคนะส่วนก็ต่อเมื่อทำไมก็ต่อเมื่อถึงผิดทำไมก็ต่อเมื่อถึงผิดเพราะว่าถ้าเอามาเชื่อมประพจน์ด้วยก็ต่อเมื่อมันจะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อจริงเท็จก็ต่อเมื่อจริงจะได้จะได้เป็นเท็จไอ้ตรงค่าความจริงเนี่ยควรจะแม่นแล้วเนอะถ้าใครไม่แม่นยังไงก็ลองทวนดูนะจ๊ะในข้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะ